เจอ แล้วหนึ่งทุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำการนิรภัย เช้านี้นะครับ เลยออกไปนอก เขตตรงนี้ประมาณห้าเมตร จาก ที่เกิดเหตุเดิมก็ ยี่สิบเมตรนะที่ ชาวจีน เหยียบ
เอาเอาอย่างมาไม่ได้จับ
ทุ่นนะครับ มองเรานะครับมาระวังป้องกันให้
เดี๋ยวนะ
สู้ๆส่งกำลังใจให้กับ ทหารไทยชายแดนเราด้วยนะครับ
ใช่ไหม
เตรียมเครื่องมือในการนิรภัย เป็นแนวแนวทุ่นเดิมที่เราเจอนะครับแล้วก็จะตามแนวมา นี่ เราก็เจอนี่นะครับเราถากทางพื้นที่ไปแล้วใช้เครื่องตรวจค้นไปแล้ว เราจะทำการ เก็บกู้นิรภัยนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องเรียกเป็นแค่ทุ่นพอนะครับ ส่วน ตัวทุ่นอาจจะ ไม่ให้เห็นนะครับเพราะว่า เป็นกฎนะครับ ขอบพระคุณกำลังใจนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เปิดกว้างๆเลยครับพี่ พี่ใหญ่ของเรานะครับก็ มีประสบการณ์ในการเก็บกู้มาแล้วนะครับ ทีมงานต้อง มีความรู้ความสามารถนะครับ เก็บกู้ได้ มาแล้วเป็นจำนวนมากนะครับเราก็ทำงานด้วย สติอธิษฐานการงาน จึงจะ มีความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะครับ การเรียนหลักสูตรก็จำเป็นนะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นมากกว่าคือประสบการณ์นะครับ ขอบพระคุณกำลังใจนะครับ ให้กับทหารไทย เก็บกู้ ตามแนวชายแดนของเราด้วยนะครับ สู้ๆครับผม